นี่คือการเกี่ยวข้าวไร่ ข้าวงามไหมลุง
ข้าวงามแต๊งามว่าขนาดนี้
ข้าวงามแต๊งามว่าล้มหมดเลย นี่คือการเกี่ยวข้าว
เอาเสื่อมาปูนอนบน
<laughs> เอาเสื่อมาปูนอนได้เลย โอ้ย ล้มแจ๊ะล้มว่า ลุงโชว์เกี่ยวข้าวให้เพื่อนๆ ดูหน่อย น่า ลุงเซียนเกี่ยวข้าว เก่งมากๆ นะคะ คนนี้อะ ทำงานเป็นทุกอย่าง ปลูกข้าวโพด หักข้าวโพด ปลูกข้าวให้ เกี่ยวข้าวให้อีก เก่งมากๆ ทำงานแล้วก็มองวิวไปนะคะ วิวก็สวยมากนะคะ ทำงานไปด้วย ชมวิวไปด้วยนะคะ ชมป่า ชมไร่มันสำปะหลัง และก็มีแมงบ้งนะคะ ต้นแมงบ้ง มันกำลังกินต้นไม้ ต้นลิ้นฟ้า ใครบอกว่าคนทำลายต้นไม้ นี่นะคะ นี่คือแมงบ้ง แมงบ้งกำลังกัดกินต้นไม้ เห็นไม่ชัด เอาทางไหนชัดๆ ดี นี่คือแมงบ้งนะคะ ตัวน่ารักมากเลย ขนปุยๆ ใครชอบแมงนี้บ้าง แมงบ้งน่ารักน่ารัก โอ้โห เพื่อนๆ คะ เห็นไหมคะ เห็นมันกำลังกัดกินต้นไม้ไหมคะ เต็มทั้งต้นเลย น่ากลัวมากเลยค่ะ แมงบ้ง